มาสนะ อยากขี่รถไปใช้ลูก ไปใช้สบายดีก่อน สบายดีงามก่อน ทุจ้าทุจ้างามก่อน ไป สบายดี ป้าลุงงามงาม อย่าจกลูกมันบาดมือนะฮะ จกไปทุกที่แท้นะ อย่าเฮ็ดจุกอย่าเฮ็ด น่ะอ้ายออกมาแล้วฮะ
นะนะ บาตกเลย
ตกแล้ว
นะ
ตกแล้ว
ไป
เห็นบ่ มาตกแล้วไอ้ทิดเอ้ย
ว่า
ยังทิดตัวไปเอายังหำ
มันมีเบาอีก
ฮะ
เบา
บ่ตัวจะไปเอายัง
มาเบิ่งเบา
บ่ก็ถือมีดสิหรอก สบายดีวะ เจ้าจะไปเอายัง
ไปตัด
มาพี่มายืนมองอยู่ห่มพี่น้ำอ้ายพี่ไว้ ยืนน้ำอ้ายพี่ เฮ้ยจะไปเลย ดูนี่มือเนาะ นี่มือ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 มามือมา เสียงรถไฟเสียงรถไถตู้ยักไปชอบมึงเนี่ย ฮึบ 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 เอ้า ตายเนาะลูกเอ้ย อยากดินของอ้ายเอาไปให้อ้ายได้ ยี่ได้สิเอาไปใช้ลูกนะ เอาไปใช้ มาห่มแล้วมาห่มแล้ว อ้ายไปย่างย่างนี้ละ <laughs> มาพี่มาไว้ห่มก่อนไป มาไว้ ฮะ หืม ไปใช้ อาทิตย์เราไปเมืองบ้าวเราเลยลูกตอนแรกเขาจึงลงไปเมืองเนาะ ตอนแรกลงไปเมืองไอ้เต้บานนะลุงเนาะอย่ามาโฮมพี่อย่ามาโฮมพี่ อย่ามาโฮมพี่ อย่ามาโฮมอย่าไปลูกอย่าไปมันฮอนแหลดนะ มาอยู่โฮมก่อนมาอยู่โฮมก่อนไป เดี๋ยวตอนแรกแม่พาไปเด้อพาไปเมืองเด้อไปไปนั่งอยู่โฮมไปโฮมหัวขั้นไดอาวไปผูกขั้นไดไป นั่งไปโฮมไป มาไว้ มาแน่ มาแน่ มา โอ้โอ้ สุจ้าก่อนสุจ้าก่อน สุจ้าก่อนทำอย่างไรอ่ะสุจ้า มาพี่ ฮะ หัวคุ้มไปแล้วคุณน่ะ บัด บัด ฮะคุ้มไปแล้วพู คุ้มไปแล้ว ฮะ บ๊ายบาย บายคุ้มไป คุ้มไปแล้ว คุ้มไปแล้ว บ๊ายบายนะไหม บ๊ายบาย อืม ผมจะดูอยู่เอาไปไป บ๊ายบาย โอ้ย คุณไปเฮ็ดงานแล้ว คุณไปเฮ็ดเวียกแล้ว คุณไม่ใช่หรอก คุณไม่ใช่ ยังสิมาอยู่ คุณยังสิมาอยู่ เชือกคือเปื้อนนี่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 ถึงยังนี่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 คือเปื้อนนี่นะนี่ ดูเชือกงามเปื้อนมาแล้วนี่ ไปแม่ไปเอาบ้าวอ้ายมานะไปทิ่มยังพุ่นเหรอลูก จ้ะ จ้ะ ให้อ้ายมา จะบอกวิตามินนะ หืม ปุ๋ย อาทิตย์มาแล้วว่ะ หืม อ้ายยังสิมาอยู่เลยลูก <laughs> เฮ้ยอยากดินน้ำอ้ายทิศ เว้ยอ้ายมาแล้วเอาของอ้ายไปปะเมียนน่ะเครียดอ้าย ไปปะ ปะมันเลยบ่ เด้อ้ายสิเอาถุงยางใส่ค่ะ บอกไอ้ทิศอยู่ ไปเอากระสอบหน้ามาตู้พุ่นเด้อจ้ะ อ้าวปุ๋ยคือเฮาไอ้ทิศนะนี่อันนี้ บ่ มันคือลือแฮะปุ๋ยดิเบิ่ง เอามาเอาแม่เอา มาเลย ใจน่ะกว่า ขอบใจก่อน ขอบใจ อ่าเบิ่งหาแขวหน่อยยังอย่างกอดกอดนะให้แม่เบิ่งแน่ พอต้นไม้ให้อาไป เอาว่าบัวนี่นี่บัวโรดต้นไม้ <coughs> ต้นไม้อาท้องนี่นักบ่าวไอ้ทิศแล้วอันนี้นะ นักบ่าวไอ้ทิศแล้ว หมดละ รักมาอ้ายแล้ว ก็นอนหากระตื่นพี่น้องละ อ้าถั่วคักแท้ลูกนะมึงแน่เสือเปื้อนมาเลยนะ ถั่วคักเอาแน่แท้มึงแน่เสือเปื้อนมาเลย เฮ็ดหมวกกันน็อกอาเลย ว้ายมาเบิ่งมือเบิ่งมืออยู่ป่ะนี่ เบิ่งอยู่มือนะ มือดำ มือดำปุ๋ย
ตั้งบุญ
น่ะปุ๋ยกินยังนะ ปุ๋ยไรสวบยังนะ ปุ๋ยไรกินยังโดนะ สามมือไอ้ที่เฮาไอ้ที่ได้ เจ๊ มันก็เป็นอันนี้ไอ้ปุ๋ยนี่ อย่าเฮาไอ้ทิศ ให้โดดโดด อย่าสิเด้อ อ้าวไอ้ไอ้ไอ้บาดได้สะ ให้มันไป อู้ไอ้ปุ๋ยนี่สะเฮาไอ้บาดยังสะ โอ้ระวังนกระวังห่านห่านห่าน เห็นบ่แม่บ่อยากให้ใกล้นะ เห็นบ่เห็นบ่ อาทิตย์เราไปเฮ็ดหลังบ้านบ่ เจ้าสิออกไปเอาหยังน่ะ อาบ่อาบ่ได้อยู่อาทิตย์บ่ได้อยู่นะอาทิตย์อยู่พี่ เออ อาทิตย์อยู่พี่ แอนน้ำดังอ้ายได้ อ้ายไปสิเฮ็ดบ้าวน้องแล่นตามหลังต้อยๆอยู่ ทิดหมามันคือเห่าตัวฮะ มันบ่เคยเห็นหมาอันนี้มันบ่เคยเห็นอยู่เฮือนอยู่ซ่านจ้ะ มึงแน่มันอยากเข้าแล้วบ้านบ้านมึงแน่มาปุยอยากเข้านะเห็นเห็นบ่เห็นบ่สิเข้ามาหาไอ้ทิศนะ เบิ่งประตูนี่ได้เด้อ เบิ่งแม่ครับ อย่าลื้อสิดอก เมื่อถ่ากันอยู่เฮือนไปสิดอก บอกมันไปเมื่อถ่าอยู่เฮือนเด้อสิดอก มันเห่าไอ้ทิศได้เห่าไปแต่ย่างเบี้ย เกิบ โอ้โอ้โอ้ถอดนะกว่าเฮ้ยเกิบกะ บ่ถอดพอดีนะ เนาะ หายังนี่มาแล้วคนหารถนี่นะ
เจ้าอยากเฮ็ดหยังลูก เจ้าอยากเฮ็ดหยัง
อ๋อทิศเห็นหมักบีเจ้าละทิศ
แม่ บีกัน
ขออ้ายแล้วขอแล้ว ขออ้ายก่อน เอาให้อ้ายแล้ว เอาไปให้อ้ายแล้ว หอมป่ะหอมป่ะ อย่าเห็ดของอ้ายให้ลูกอย่าเห็ดของอ้ายเด้อ เจ้าอยากได้เอาหน่วยหนึ่งขอน้ำอ้ายหน่วยหนึ่งพอ
เจ้าเฮ็ดหยังลูกเจ้าจะจูบหยัง
อืม
มันหาถุงยางของมือ
แม่
ซื้อถุงมาให้มันลด
จูบจูบไปยัง
ถูกบอกมันมีอยู่ ว่าเขาสิจอดมัน
อืม
จอดถุงยางไหมปะ จะจักจะบ่ปะมาเสียบแทนเลย
อืม บ่
เอา ถูกแล้ว อืม นั่นแหละกับไพ่แม่เฮ็ดไปถิ่มของแม่
ขอบใจด้วย
ไอ้คนเลยถ้าอยากกินเด้อ
เออ
เดี๋ยวอะไร
อย่าเห็ดของอ้ายเออ เนี่ยอ้ายใส่กระปุกเนี่ย
มันคือบ่ติด
บ่แม่นเนาะ
ยังบ่ติด จะไปเป่ามันยังลูกนะ
อย่าเก็บลงไม่ลูกอ้ายให้นะเก็บขึ้นไว้ไว้เก็บขึ้นไว้
บ้ามันจะไปลงสูตรปุ๊
ยังทิดตัวคือย่านหมักระเบิดบ่นะ
ยามันกระเบิดไง
คืออัดหูอัดหางหมักระเบิดบ่
โอเคเลย
มันบ่มันบ่แตกคือดอกไม้ไผ่แล้ว อะ เด้หมักบีนะ นะ นี่ได้ลูกนี่ได้นี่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  <laughs> ติดย่านปุย <laughs> ไม่กวดนะฮะ ทิด เบิ่งมีบนะลูกถึกนอกนะฮะ ไม่กวดนะนะทำตัวออกไปนะตัวจับถือออกไปน้ำรถ มันเห่าก็ตีหัวมันรถ
เอาตีหามันแล้ว
เออตีมันรถ มันจังมันสิมันสิหยามแล้วนี่นะ
ให้มันไปไหน
<laughs>
ไปเลย
เมื่ออยู่เพื่อนแล้วชอกว่า บ้านบอกมันเมื่อถ่ายอยู่เพื่อนแล้ว ถ้ามันเห่าก็ไม่กวดตีหัวมันรถมานะ บ่ไปลูกบ่ไป อย่าแข้งแรดกลัวเฮ้ย ไม่ได้ยอมในตามอ้ายอะไรนี่นะ อู้เย็นแท้
อยู่นอกไง อยู่นอกหมอนะคะ ตรงโต๊ะ
เบิ่งงูนี่ลูกช่องมัน ช่องมันยังนะลบนะฮะลูก
เขารักแล้วรักเขาจะเห็น
เอามาน้ำให้ตัวอย่างเขารักกะฮะ ตัวคือบ่ถือมาน้ำ ไปยัง ผู้ไปห้างผู้ไปห้างผู้มันบอกกระบุกกระบับนะ ไปห้างพี่ลูกอะ โอ้ย น้องกระแลนดำตามดังอ้ายต่อยต่อย พอมึงเด้อชึ่งหน่อยปุ๋ยมาเฮานะ นั่งน้องลูกนั่งน้องเออ ถึงหน่อยไอ้ทิศเอาออกมาเห็ดอยู่นอกไอ้ถามมึงเด้อ
ไปบอกยัง
ฮะไอ้ทิศเห็ดถุงยางไงครับมึงแน่พุ่น
ไปละเอารถเอาขึ้นมา
ฮะ อู้ตัวถุงขยะอันนี้
ของหัว
เชื่อว่านี่นะ มอฮัม
เชื่อไปเห็นไหม
ซื้อใหม่ป้าใส่ขยะดีกว่าแล้วก่อนนี่ <laughs>
มันก็ไล่ลายทาง มันต้องเอาทาง
ได้บ่ได้บ่กระไร ได้สักอันค่ะใหญ่ๆสินะ
อ่าจับจับ ไป เนี่ยเราทำงานตู้เลยเนาะ
อืม
จับเลย
เบิ่งอ้ายวะลูกบอกอ้ายเฮ็ดหยังลูก อ้ายเฮ็ดหยัง เอาไว้ไม่กวนนะไอทิศแม่นตีมาปุยนี่ เออไอทิศเฮ็ดบ่าว
ยังโห
ตัวคือบ่แหกเหลี่ยมมันบ่หำบ่ตัวคือบ่แหกมุมมันลด คือเฮ็ดนั่นน่ะ ไอทิศเฮ็ดหยังลูก หืม
ปาดไม่ได้ปาดไม่ได้ใช่ไหม
เออป้ามันแล้วเดี๋ยวอ้ายเฮ็ดเดี๋ยวอ้ายเฮ็ด
ปาดไปก็ได้ ปาดไม่ได้ปะ เอาแล้วนั้นให้เห็นยัง
คือบอกกันไกลตัดเอา
อืม เออว่ากันไกลเนี่ยครับ
เอาเอาเอามันก็มุนนะลูกหลานนะเห็นนั่นนะ
จาน มา
ยังบอกไม่ลูกบ่าวไอ้ทิศนะ ไอ้ทิศสิไปใส่เอาให้อ้ายไปไป มึงเอาเอาทูบไปมึงไปแวะมันใส่หำนะ คือกินกุ้มๆแน่
จับได้ปะ ได้ปะ
ยัง
ยังวะ
นี่เด้ <laughs> อย่าไปลูก เอาไปสูงๆนะครับแม่
เอามาว่าแม่ ระวังแม่ ไปเลย
จริงๆตัวไล่ชองอันพอได้ทิศเอ้ยนะ ทุงนะ บ้านว่าไงอาทิตย์เห็ดนะใช่ปะ
ดึงออกแล้ว
<laughs>
นี่เอาพึ่งออก เอาพึ่งออก
โตไปเฮ็ดอยู่ในผู้หำเอ้ยลมแน่นี่นะ
เออเอาเต็มเลยเอาเต็มเลย พอดีวะ ยังอยู่
แม่เบิ่งอ้ายเฮ็ดบ่าวบ่ลูกบ่ อีหล่ะเอาบ่บ่าวน้อยบ่ ประตูนี่มือเด้อ ดึงไปใส่นะดึงไปใส่นะ
ดึงมาดึงมางาบ่ นะ
พื้นไผ่ละมึงนะลูกเด้ออันทูบทีบจูดนะทีบมาตัวทีบได้
เออมันลง
ใหม่เฮือนใหม่ซ่านได้ลมซับ
ยังยังยัง ไปเบิ่งงาสิดึงให้มาเบิ่งมันนอนเลยนะ รถนะรถนะ ฮะ เป็นยัง
มันลมลูกเอ้ยตัวบ่เฮ็ดอยู่ในพู้
อืม
จะหยากกับเขาช่าง
เบิ่ง
แย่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 อยู่
ลงง่าย จะเฮ็ดจังลูกเอ้ยหกเพื่อนจริงๆ ดูกันว่าน้ำว่าหมดต้นไม้แม่
มึงเลย มึงอ้าย จับหาหวนให้อ้ายหวนไปหวนมาอยู่ เฮ็ดได้บ่นี่ยิบบ่บ่นี่นะ
ยิบแล้ว
ลองก่อน โตได้ ไป
ป้ามันเบิ่งเอาใน YouTube พุ่นได้นี่นะพู
เออ
โอ้
ใส่เฮียง
เออ เห็นบ่วะ จะไปลงทุนซื้อทูบบ่มันจักอันนี้
ยังถูกกันเลย
เออ แล้วก็เอาเข็มยิบเอาแล้ววะ แล้วไปเบิ่งใน YouTube มานี่เอา
ถูกจำเอา
<laughs> ทูบจ้ำเอาถุงมันฮ้อนนะมันโกบเขาหาไม้เด้ โอ้ ไอ้ทิศช่างเฮ็ดแท้นี่วะ
บ่ได้ลูกมัน
มันเป็นสิแน่นพออยู่บ่ลูกเอ้ย
ยิบบ่มันบ่แน่ได้ลูก
มันต้องยิบ บ่ได้ดอก
มันบ่แน่นะทิศ
หมดกะคักแล้วลูกเด้อ มีแต่เข็มห้อยแล้วแล้ว ตัวป่วนไอ้ทิศอันนี้ <laughs> ตัวป่วนที่สามอันนี้ ว่า เอ้ยพิงเอ้ยบิว นี่ตัวป่วนที่สามอันนี้
ทิศเบิ่งเกิดป้าจ่อยนี่
แม่งแน่น่ะ ความกุจนทิศเอ้ย <laughs> ตกได้ลูกถอยไปถอยไปไงหลังหน้า เบิ่งแน่ข้างหลังนะ <laughs> มาห้อยเกิบกูว่าติด <laughs> เอามาเข็มมันสิยิบเกิบในทิศ
เบิ่งเก่งคือเป้าขาดเบิดบ่ติดบ่
อ่าเห็นยังนี่คือดำแท้นี่
ตกแล้ว
ถูเอาถูเอาไอ้รออันนี้ ไม่ได้มึงช่างอันนี้น้อย เมาช่างแง่อันนี้ มากัดปุยกัดไผดุ ปุยไล่ไล่ครบไอทิศบ่ลูกบ่
บ่
ฮะ
เรียนเด้อ
เห็นยัง เห็นยัง เอาเอาอย่าเห็ดเห็ดแล้วนี่วะ โดดโดด เนาะหนับ
ยุงกัดแข้งเป็นลายเบิด มันกดได้ เทียนบ่น่ะ
เอาเอาสิพาบินอยู่เนาะเอาเอาเอาสิบินไปหาพ่อบุญเนาะ
กามกาม
โอเคสพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยสิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเนาะ
โอ้ยย่างยังบ่มีแห้งเลยนะ ย่างยังบ่มีแห้งเลยนะ
บุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมเด้อ โดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี